างครอบครัวด้วยนะครับ
เออโอ้โห
เอาเหอะมีครอบครัวแล้วก็สร้างครอบครัวตัวเองไปนะคะ
เอาละครับข่าวกีฬานี้นะครับเราจะมาเริ่มกันที่
โอ้หน้าดำเลยโดนชมหน้าดำเลย
หน้าแดงค่ะพี่ แหม
ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืน
ครับ
นะครับมีเกมนัดสำคัญตอน 5 ทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะครับก็เป็นฟุตบอลเกมเดือดระหว่างแมนยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับซึ่งก็เป็นแมนยูเอาชนะไป3-1นะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเราก็มีความเห็นหลังเกมมาฝากนะครับโดยเฉพาะทางหลุยส์ ฟาน กัลนะครับที่ชื่นชมลูกทีมทุกคนนะครับโดยเฉพาะอองโตนี่มาร์กซิยาลนะครับศูนย์หน้าตัวใหม่นะครับค่าตัว36ล้านปอนด์ที่ระเบิดฟอร์มได้ดีหลุยส์ ฟาน กัลนะครับทำสถิติ 100% นะครับในการพาทีมเอาชนะลิเวอร์พูลได้ 3 ครั้งติดต่อกันนะครับสำหรับหลังเกมนี้นะครับเกมนี้แมนยูออกนำ2-0นะครับจากดาเล่บลินนะครับลูกสูตรฟรีคิกนาทีที่ 49 นะครับอันเดเอเรราจุดโทษนาทีที่ 70 แม้คริสติยองเบนเตเก้นะครับยิงประตูให้ทีมเยือนไล่มาเป็น1-2นะครับนาทีที่ 84 แต่ก็เป็นอองโตนี่มาร์กซิยาวเนี่ยแหละครับที่ลงเป็นตัวสำรองยิงประตูตอกย้ำชัยชนะนะครับนาทีที่ 86 ให้แมนยูนั้นมี 10 แต้มจาก 5 นัดครับส่วนลิเวอร์พูลเตะเท่ากันมี 7 แต้มเท่าเดิมนะครับโดยหลุยส์ ฟาน กัลกล่าวแบบติดตลกนะครับว่าลิเวอร์พูลนั้นเป็น
Period,
สโมสรที่มหัศจรรย์
like we had in the transfer period, there is a lot of problems with
เพราะว่าเขาเนี่ย พาทีม ชนะได้ทุกเกมที่เจอกันเลยนะครับพร้อมกล่าวชมฟอร์มลูกทีมโดยเฉพาะ
players who are going and coming.
ประตูแรกซึ่งเป็นลูกสูตรที่ซ้อมกันมาอย่างดีนะครับและก็ ยกย่องมาร์กซิยาลว่ามีทักษะที่ดีและก็สามารถ
And I think it is
ทำประตูได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
with Manchester United always more worse than the other clubs.
เมื่อคืนถือว่า เป็นการโชว์ ทักษะเฉพาะตัวของมาร์กซิ
We have noticed that, and we are
ยาลเลยนะครับ หลบ 2 แล้วก็ยิงเสียบเสาเข้าไปส่วนคนนี้ครับเบรนแดน ร็อดเจอร์สกุนซือของลิเวอร์พูลยอมรับนะครับว่าทุกคน
because it's
ผิดหวังนะครับที่ทีมปราชัยแต่ชี้ว่าจุดเปลี่ยนมาจากประตูแรกนะครับที่ทีมไม่ควรเสียลูกฟรีคิกตั้งแต่แรกจากนี้ทุกคนต้องทำงานให้หนักขึ้นนะครับแล้วก็ลืมความผิดหวังให้เร็วที่สุดครับ ส่วนผลคู่อื่นนะครับเชลซีนี่ก็พลิกล็อกนะครับบุกไปแพ้เอเวอร์ตัน1-3 คริสตัลพาเลซแพ้แมนซิตี้0-1ครับนอริชซิตี้ชนะบอร์นมัธ3-1เวสต์บรอมวิชเสมอเซาท์แฮมป์ตัน0-0อาร์เซนอลชนะสโต๊กซิตี้2-0นะครับและวัตฟอร์ดเฉือนชนะสวอนซี1-0นะครับเมื่อคืนก็มีสำนักข่าวนะครับเล่นประเด็นในเรื่องของทวิตเตอร์นะครับความในใจของแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนด้วยคือเมื่อคืนเป็นเกมนัดสำคัญ
อืม
ศึกแห่งศักดิ์ศรีและลิเวอร์พูลก็ออกสตาร์ทไม่ค่อยดีฤดูกาลนี้นะครับก็
ครับ อืม